เออเก็บเหรียญไว้คน เก็บเหรียญไว้ไม่ชุบคนอื่นเลยอ่ะ
ええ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 。
เออ เอาไว้ เอาไว้ทำอะไรตัวเองเอาไว้ให้ตัวเองอ่ะ โอ้
ผมได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงแบบช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยเฮ้ยอะไรวะแล้วมันบุ่มบุ่มบุ่ม
เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ทุกทีอ่ะไอเบอร์หนึ่ง
ทำไมพวกพี่ใจร้ายไงครับนิสัยไม่ดี
เออ
ไปตรงนั้น
เนี่ย เอาไว้ทำอะไรอย่างเงี้ย
Rampage.
เออไปชุบนี้ไอเบอร์เบอร์ฟ้าไอเบอร์เบอร์หนึ่ง
พี่ถามพี่พอพี่อันนี้มันเหมือนเรื่องพี่จะ
อะไร
ไปชุบ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยเนาะ
เฮ้ยพี่ชายมีอะไรคุยกันสิพี่ พี่ เฮ้ยมีอะไรคุยกันนี่โอ้ย
ไอเบอร์หนึ่งอ่ะ ไอเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งโคตรขี้งก
พี่ฟังก่อน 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 ฟังก่อน ฟังก่อน ฟัง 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 กูบอกให้มึงฟังกูก่อน
ใช่ ขี้งก ใช่ เนี่ย เออใช่ปัญญาอ่อนว่ะ